อ่ะขึ้น อืม อืม ตอนนี้เวลาเท่าไหร่วะเนี่ย เช็คอินกัน 10:40เราจะไป ปิล็อก เจอกัน หนัก <laughs> หน้าเป็นห้อยเลยวะ
เอาเนี่ย กินอะไร
กินตำบักหุ่ง เอาหอยไว้ก่อนก็ได้บ่เหี่ยดอก ผ้าขนุนขายไง
อันนี้20ไอ้นุ่นครึ่งโล40
เอาวะ ผ้าขนุน
เล็กนี่20จ้า
มี ตังน้อยอ่ะ มีเงิน โอเค ครับ
อ้วนกินข้าวกับอะไร
นั่งนู่นได้ปะ
ได้ค่ะตรงนี้อ้วนจะกินอะไรมีแต่ไก่
ไป เอาอันนี้ก็ได้
หรือจะกินอาหารตามสั่ง
บ่เอานี่ยักสองใหม่ หรือจะเอานี่ใหม่หนึ่งเอาลูกชิ้นใหม่หนึ่งบ่ต้องกิน
ได้
บ่ต้องกินหรือจะเอานี่สองใหม่ก็ได้บ่ต้องกิน
หวานที่สูง
อ่ะ เดี๋ยวนั่งรอสั่งยัง
สั่งละ
เอาอะไรไปยัง
ส้มตำปูปลาร้า
ข้าวเหนียวเอายัง
ก็
ไหนคะ
รวมต้อง
เดี๋ยวกินกัน ห่างจากหน่อยนะ ทางรถไฟสายมรณ เอ้ยสะพานข้ามแม่น้ำแคว เอ้ย จะไป ปิล็อกครับปิล็อกอันนี้แวะกินข้าว แค่แวะกินข้าวเฉยๆ คนซ้อนหิวข้าวแห้ง <laughs> ง่วงนอน เดี๋ยวมันน่าจะเป็นห้อยแมส
บ่แม่นแมสหมวกกันน็อก
เออ อยากกินด้วยแซ่บปะ
ฉันหิว
อืม
ฉันหิวกาแฟ
ร้านเดิมที่เคยมานั่งกิน
อร่อย หมักนี้
นะเดี๋ยวกินก่อน
เผ็ดอีหลีเด้
นะเผ็ดว่ะ
อืมเอาเออ สั่งเผ็ดนะคะ
กินยังไงครับ
อร่อยมากๆเลย
อืม อ่ะสวบหนึ่งสองสาม ว้าว
อืม
ต่อการสวบ กินกับว่าเหมือน นะ
ใส่หมวกหนูกลับ
เฮ็ดจังไหนเนาะบัดนี้หอยแซ่ อ๋อแซ่
แล้วก็ต้องเอาไปตั้งแต่มันบ่มีหม้องห้อย
แล้วเตรียมตัว ไม่ เวลาค่อยแห้งก็
นี่
เวลาค่อยแห้งก็หยิบ กินได้อยู่ดอก
โอเค
นะ
ได้ก็เอา
ไปต่อ นี่ที่มาสมมอไซค์อยู่นี่ เออที่สายพานขาด โอ้ พอแต่มาหอดแล้วมันกะ แบบสี่เลย <laughs> โอ้ เนาะ ไปใจ
มุ่งหน้าทางตะวันออกแล้วกลับรถ
เสียกลับไปใส่เยอะ
เอาใส่ได้ไหมเนี่ยไปใส่ไม่ได้หรือมั่งเนี่ย
กล่องนะ
อยากไปทิ้ง
อุ้ยชิ
เดี๋ยวก่อนจะชม
กินไอติมปะ
กินค่ะ กินรสช็อกโกแลต
เอาสั่งเอาช็อกโกแลตอันนึง ป้าเอาช็อกโกแลตหนึ่ง
ใส่ถ้วยหรือว่าใส่
ใส่โคนค่ะ อ้วนกินไหม อร่อยนะ
ซีรีส์เลยวะ ซีรีส์เลยวะ
รถไม่ขึ้นแล้วมันเนาะล่างเนี่ย ไม่มีแล้วมั้ง
ไม่มีแล้ว
ไม่มีจะได้กลับแล้ว
ค่ะ
จุดชมวิวก็
ไม่เหรอ
อะไร
ไป
ตรงเนี้ยมีเน็ต
มีเหรอ
แต่ในหมู่บ้านยังไม่รู้ จุดรักษากรุณารักษาความสะอาดนำขยะ กลับบ้าน
อ่ะอันนี้เปิดยัง
ไปแล้ว
ถ้าตัวผอมๆก็ ท่ากัน ตรงนู้นคืออะไรคะ ต้องแยกไหมห้องน้ำหญิงห้องน้ำชาย
อ้าว บ่ได้ปิดฮอตกล่อง ลืมปิดกล่องไม่หายหรอกมั้ง
เอ็มจะไปกันแล้วค่ะเดี๋ยวรีบมา
ค่ะ
ครับผม <laughs> ป้าเมื่อกี้ฝนตกป่ะ
ไม่ตก
ไม่ตกอ่ะ <laughs> ข้างล่างฝนตกอ่ะ
อ๋อไม่ตก
<laughs> ครับ
ตอนนี้ป้าอยู่ไงเขามา
อ๋อ ครับผม ระดับความสูง738 เมตรพื้นที่ห้ามกางเต็นท์โปรดรักษาความสะอาด อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิ
เขาไม่ปล่อยน้ำขึ้นมาแล้วคนน้ำเต็มกัน
หืม
หนาวมากเลยค่ะ เราจะไปตรงไหน
โดดได้ปะ
ได้ จับภาพให้ทันนะ
อ๋อ อ๋อ
จับภาพให้ทันนะจับ
อ๋อ หนึ่งสอง
ที่ไหน
ย่างไปคุณ ไฟติดปะ แมปบอกไม่มีไหม นี่ไหมนี่อยู่นี่
ติดอันนั้นติดอันนี้ไม่ติดแล้ว
ติดละ
ติดแล้วมันก็ดับติดติดดับดับ
เออ
มันไม่ มันขี้เกียจทำงาน
นั่งลงดูนั่งลง
หนาว หนาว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  หนาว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 
หนึ่งสอง
ยังไม่ว้าวเลย
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
น้ำมูกไหล <laughs> หนาว
คืออะไร
หนาว
ยังไง มีหมูแล้วนักท่องเที่ยว อันนี้ถือเลย ยังบ่หูเลยว่าสิไปกางเต็นท์ตรงไหน มาแบบบ่ได้หยังเลย
นู่นนู่นเลย
มาแบบ <laughs> มาแบบบ่ได้เตรียมตัว คุณมีหมอกแล้ว คุณเด้ หมองที่เฮามาบ้างหัน เออทางที่เฮามา มีอยู่น้อยนึงหมอก
เนี่ยนะถ้าได้กางเต็นท์ตรงข้างเนี่ยสุดยอดเลยมุม
ตรงไหน
ตรงเนี้ย แต่
นี่ข้างหน้านี่
ใช่แต่ไม่มีห้องน้ำ
นี่เด็กห้องน้ำ
เข้าไม่ได้เขาไม่ปล่อยน้ำขึ้นมาหนูไปดูแล้วมันสกปรก เขาไม่ปล่อยน้ำไม่ปล่อยอะไรขึ้นมาแล้ว
แต่เขาก็ห้าม เนาะคือว่าติด
กล้องมันพัง
อันนี้ติดบ่
อันนั้นติดค่ะอันนี้ไม่ติดมันพังแล้ว
เอ้ยเว้ยหยัง
ต้นอะไรเนี่ย ต้นแสนสวย
เนาะถ่ายรูป <laughs> หาถ่าย ถ่ายไปเรื่อยแหละ
มันตรงนั้นมันมองไม่เห็น ทำไมต้นมันเป็นสีขาวจัง
ใส่
มันมองไม่เห็นอะไรเลยมันขาวเกิน
ให้หันไหม สาม ถูกแล้ว
ถูกแล้วก็ตัวเองปรับขาวมากเลย อ่ะเอา
นี่
ประมาณเนี้ยคึมๆหน่อย
โอเค โอ้มีหมูแล้ว
กำลังขึ้นสวย
บางหันมาผู้เดียวว่ามีหมูไอ้ขี่มาแบบโอ้โห โอ้แม่ หุ่น
โอ้ย อุ้ยแสงสวยจัง
สวยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ อยู่มาตั้งนานเพิ่งรู้เหรอ
ถ่ายรูปไปจังหน่อยนะ อ๋อยิ้มเด้อ เออ เด้อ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 
ดอดอดอ
ปาด
อ่านเอาอะไร เอาต้นไม้ใบหญ้า อนุญาต
เจ้าคือส่งฝ่าวเนี่ย คือส่งฝ่าวเนี่ย
อันน่า
กล่องแห่ง กล่องอีกตัวหนึ่งอยู่หลังมอไซค์อ่ะ
เออมันก็อยู่ตรงนี้
เขาเจ้า
ไปทาง
เดี๋ยวจะไปต่อแล้ว
เขากับเราที่ลงกันไป
ฝ่าวอยู่ไส
เขากับฝ่าวกันเนาะ
ยังบ่มีเต็นท์ จักสิเป็นนอนไสนี่ บ่ได้จองฮอดห้อง ย้อนแสงนะดา
เยอะแสง
งามปะ
สวยที่สุดคือต้นหญ้านี่แหละ สวยสุดคือต้นหญ้า ต้นนี้ ที่สุด
บ่ได้ถ่ายให้ จะเป็นยังไงจักงามอยู่ขี้ลาย ไป เดี๋ยวจะเตรียมตัวละ
ไปแล้ว
อีก10 กิโล
23ป้าบอก23 โล
13 โล10 กิโล
แต่บอก จะขึ้นไปนอนข้างบนแล้ว23 โล อยากเขย่าเลย กองร่วง
นี่
ฝั่งโน้นสวยสวยกว่าฝั่งนี้
เออฮอดบ่ได้ไปเบิ่งทางพุ่น พากันย่างเบิ่งแต่ทางนี้
ฝั่งนู้นมีน้ำสวยกว่า
เดี๋ยวสิย่างไป เก็บกล่องกัน ก็มีแค่นี้ปะ
ใช่ค่ะ
ก็สั่นอันนี้ก็ ตัวนั้นเดี๋ยวถือเอา ถือทำไม ไป เก็บ
เลี้ยวซ้าย
ช้างคน เนินช้างศึก ช้างศึก โอ้ปิด
ครับมันเอารถตำรวจเอารถตัวเองขึ้นไปไม่ได้
อ๋อ รถขึ้นไม่ได้
ที่